ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน
ช่วงนี้ผมจะมาบันทึกประวัติศาสตร์ ความสำเร็จของยามาฮ่ากับการเปลี่ยนแปลงทิศทางตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว หลังจากที่เมืองไทยของเรา ประสบปัญหาวิกฤตต้มยำกุ้งในช่วงกลางปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีการประกาศลอยตัวค่าเงินบาท เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วทั้งประเทศ ผู้คนตกงาน บริษัทสยามยามาฮ่าจำกัด ซึ่งเป็นของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะนั้น ต้องขายบริษัทคืนให้กับญี่ปุ่น และยามาฮ่าต้องใช้เวลาที่ยาวนานถึง ห้า ปี ในการปรับโครงสร้างของบริษัท และพัฒนาสินค้ารูปแบบใหม่ เพื่อออกมาต่อสู้กับ Honda ในอาเซียน จนถึงเดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยามาฮ่าก็เชิญสื่อมวลชน ร่วมงานแถลงข่าว แนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Nouvo Automatic อัตโนมัติทุกการเคลื่อนไหว โดยมีไมเคิลโอเว่นเป็นพรีเซนเตอร์ และเริ่มวางจำหน่าย Nouvo ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ด้วยราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท มีสีสีให้เลือกก็คือสีทอง สีเงิน สีแดง และสีเขียว มันคือมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบผสมผสาน ระหว่างรถครอบครัวและสกูตเตอร์ ใส่วงล้อ สิบหก นิ้ว รุ่นแรกของอาเซียน และรุ่นแรกของโลก เน้นการขับขี่ที่ง่ายดาย บิดคันเร่งอย่างเดียวไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ เพราะว่าไม่มีเกียร์ให้เปลี่ยน โครงสร้างตัวถังเป็นท่อเหล็ก underbone ขนาดใหญ่ ให้ความแข็งแกร่ง กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งก็มีขนาดใหญ่ เรียกว่ากล่อง safe box ความจุ สิบเจ็ดจุดสาม ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ เครื่องยนต์สี่จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเจ็ด ซีซี ให้กำลังสูงสุด แปดจุดเก้า แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ศูนย์จุดแปดแปด กิโลกรัมเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้เกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผลก็ปรากฏว่าการตอบรับของวัยรุ่นชาวไทยที่มีต่อ Yamaha Nouvo นั้นค่อนข้างน้อย Yamaha ตั้งเป้าการขายไว้เดือนละประมาณ เจ็ดพัน คัน หรืออย่างต่ำก็ต้องได้ สามพัน ถึง ห้าพัน คันต่อเดือน แต่ขายได้จริงไม่ถึง หนึ่งพัน คันต่อเดือนครับ ในช่วงหนึ่งปีแรกของการขายนั้น คนไทยยังไม่คุ้นเคยกับ Yamaha Nouvo รูปแบบดีไซน์ที่ดูแล้วยังไม่ลงตัว มิติตัวรถดูยาวๆ พิกลพิกล อีกทั้งสีสันตัวรถนั้นเป็นสีพื้นสีเดียว ไม่มีสติ๊กเกอร์คาด มันกลายเป็นรถแปลกที่รู้สึกว่าไม่น่าขี่เอาเสียเลย ช่างซ่อมร้านทั่วไป ไม่กล้าซ่อมชุดสายพาน เพราะว่าซ่อมไม่เป็น ไม่มีอะไหล่ มีบางคนนำรถไปตกแต่งเพิ่มเติม ด้วยการเปลี่ยนวงล้ออลูมิเนียม ปรากฏว่าล้อหลังขึ้นซี่รถไม่ได้ครับ ขึ้นยังไงก็เบี้ยว เพราะว่าไม่มีบูชรองดุม ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางผู้บริหารของยามาฮ่าในช่วงเวลานั้น ก็ได้ออกความเห็นครับว่า รูปแบบดีไซน์ของตัวรถนั้นมันดูแปลกตา รวมถึงการที่ยามาฮ่าเน้นสีพื้นรถเป็นสีเดียว ไม่มีลายสติกเกอร์ รถมันจึงดูยาวๆ มิติไม่สมส่วน ถ้าหากว่ามีการทำลายสติกเกอร์เข้าไป รถจะดูดีขึ้น ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลของทางฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี ที่มีการตรวจสอบข้อมูลแล้ว คนไทยชอบสติกเกอร์ครับในช่วงเวลานั้น จนกระทั่งครบรอบหนึ่งปี ในช่วงกลางปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็คือช่วงเวลานี้ ยามาฮ่าได้มีการเปิดตัว Nouvo Limited Edition สีแดงดำ มีการคาดสติกเกอร์ที่ลงตัวและสวยงาม ไม่น่าเชื่อครับว่า จากรถที่ดูแล้วยาวๆ แปลกตา เพียงแค่ออกแบบสติกเกอร์ คาดกลางตัวรถ ส่งผลให้ Yamaha Nouvo ดูแล้วสวยงามมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เนื่องจากว่ามันขายไม่ค่อยดีในช่วงหนึ่งปีแรก จึงมีการจัดแคมเปญโปรโมชั่น แถมฟรี ชุดสายพาน น้ำมันเครื่อง รวมถึงยางขนาด สิบหก นิ้ว เพื่อสร้างความมั่นใจในการซื้อ Yamaha Nouvo เพิ่มมากขึ้น ผลที่ออกมาปรากฏว่ากระแสตอบรับดีเกินความคาดหมายครับ จากรถที่ขายไม่ได้ ก็กลายเป็นรถที่ขายดิบขายดี กลุ่มวัยรุ่นนำไปตกแต่ง เพิ่มเติมความสวยงามเข้าไป มีการรวมตัวเป็นกลุ่ม เป็นคลับ เป็นแก๊ง ผมจำได้ดีครับว่า กลุ่ม Yamaha Nouvo โชคชัยสี่ เป็นกลุ่มแรกๆของเมืองไทย ที่มีการรวมตัวกัน พบปะพูดคุย ทำกิจกรรมร่วมกัน จนกลายเป็นกระแสในการรวมกลุ่มของ Yamaha Nouvo ทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร จากช่วงเวลานั้นก็คือกลางปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาถึงวันนี้ ยี่สิบ ปีพอดีครับ ที่กระแสของ automatic เกิดขึ้นในเมืองไทย ผมจำได้ดีครับว่าในช่วงปีแรกของการขาย Yamaha Nouvo นั้น คู่แข่งแต่ละค่าย ทั้ง Honda Suzuki หรือแม้แต่ Kawasaki ก็ตาม ไม่มีใครเชื่อครับว่า Nouvo จะประสบความสำเร็จ ทุกคนหัวเราะขำกลิ้ง บอกว่าไม่น่ารอด เพราะว่าในอดีตก่อนหน้านั้นก็คือ Honda เคยนำลีด หนึ่งสองห้า เข้าสู่ตลาดเมืองไทย ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก่อนหน้า Yamaha Nouvo ถึง ยี่สิบ ปี ก็ขายไม่ได้ โดยลีด หนึ่งสองห้า ในช่วงเวลานั้น มีมิติตัวรถที่ใหญ่โตเทอะทะ เครื่องยนต์ สอง จังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี มีสายพานขับเคลื่อน เช่นเดียวกับ Nouvo Honda มีการส่งเสริมการขาย โฆษณาแล้วโฆษณาอีกก็ขายไม่ได้ สุดท้ายเจ๊ง ต้องยกเลิกการขาย ส่งโมแม่พิมพ์อะไรต่างๆ ไปยังประเทศอินเดีย และก็ขายดิบขายดีต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้ ไม่น่าเชื่อครับว่า Yamaha Nouvo ในช่วงปีแรกดูยังไงก็ไม่รอด แต่ผ่านไปหนึ่งปีแล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ รถที่เคยขายไม่ได้ ค้างสต็อกบานเบอะ กลายเป็นรถที่ทุกคนต้องวิ่งไปจับจอง แย่งกันซื้อ แย่งกันหา รถเกิดการขาดตลาด จนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในช่วงเดือนตุลาคม Yamaha ก็ประกาศแคมเปญ Make Your Life Different สร้างชีวิตให้แตกต่าง เป็นการ rebranding ปรับโครงสร้างองค์กรใหม่ ปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานใหม่ทั้งหมด และตามมาด้วยการเปิดตัว มีโอ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เข้ามาเสริมตลาดให้กับ Nouvo ด้วยราคาค่าตัวที่ย่อมเยา เพียง สามหมื่นสี่พัน บาท และ สามหมื่นหกพัน บาท ถูกกว่ารถครอบครัวของ Honda ในเวลานั้น ส่งผลให้กระแสของออโตเมติกเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งมีโอ ทั้งนูโว เกิดการขาดตลาดต่อเนื่องทั้งปี ราคารถมีการปรับตัวสูงขึ้น จาก สามหมื่นสี่พัน บาท สามหมื่นหกพัน บาท กลายเป็น สี่หมื่น กว่าบาท วัยรุ่นยังต้องไปแย่งกันจับจองเพราะว่ารถมันไม่พอขายจริงๆ ซึ่งในช่วงเวลานั้น สร้างกำไรให้กับดีลเลอร์อย่างมากมายมหาศาล และอีกหนึ่งปีต่อมา Yamaha ก็เปิดตัว Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ ในช่วงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อเป็นการปรับรูปแบบดีไซน์ให้มีความแหลมคมโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้าคู่ที่มีความเร้าใจ คล้ายๆกับไฟหน้าของ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน ซึ่งการปรับโฉมคราวนี้ส่งผลให้ Yamaha Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ ขายดิบขายดีถล่มทลาย โดยมีเสกโลโซเป็นพรีเซนเตอร์ และอีกสองปีต่อมา Yamaha Fino ก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตลาดมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยก็เปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิง รถมอเตอร์ไซค์แบบสปอร์ตกึ่งครอบครัว ที่วัยรุ่นเคยนิยมชมชอบก่อนหน้านั้นก็กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ทุกคนไม่อยากได้ และในที่สุดคู่แข่งอย่าง Honda และ Suzuki ก็เร่งพัฒนารถออโตเมติกออกมาแข่งขันด้วย และนั่นก็คือจุดจบของรถสปอร์ตกึ่งครอบครัวในเมืองไทย ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เรามีรถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกออกมาให้ใช้งานกันมากกว่า ยี่สิบ รุ่น และนี่ก็คือการบันทึกประวัติศาสตร์ ความสำเร็จของ Yamaha กับการเปลี่ยนแปลงทิศทางตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย เรื่องราวของวงการมอเตอร์ไซค์ยังมีอะไรอีกมากมาย โอกาสหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนานหนึ่งปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม